สามสองหนึ่ง หน้าปกฮะ เปิดกันอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่แหละครับผมซอสไข่เจียวนะครับ บี เค ซี นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกม Free Fire กันนะครับผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนี่นะ หลายคนเนี่ยนะครับผมน่าจะเคยเจอปัญหานะครับเวลาเราเทซอสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอสขวดแก้วนะครับหรือว่าขวดพลาสติกจะเจอปัญหาแบบมันจะชอบเลอะตรงปลายๆอ่ะการเก็บรักษาก็ลำบากนะครับผมแต่นี่ฮะซอส บี เค ซี นะครับผมหลอดเนี่ยจะนิ่มๆแถมนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ เห็นนะตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันคือฝากันหกท่านผู้ชมและสามารถบังคับทิศทางได้ง่ายพกพาก็สะดวกนะครับผมเหมาะสำหรับยุค New Normal แบบนี้ ไอ้ปีมันซัดก่อนเลยนะคนดูเนี่ยนั่งน้ำลายสอเลยนะครับผม อันนี้คือซอสไข่เจียวนะครับหรือว่าซอสพริกนะท่านผู้ชม อร่อยมาก อร่อยจริงนะผู้ชมขอคำได้ไหม ไข่เจียวเนี่ยอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ซอสเลยนะผมจะบอกให้นะตอนนี้เนี่ยนะครับผมซอส บี เค ซี เนี่ยนะครับมีวางขายทั้งหมดเนี่ยหกรสชาตินะครับก็จะมีซอสมะเขือเทศไอตัวนี้ทีเด็ดเลยนะปกติเนี่ยซอสมะเขือเทศทั่วไปเนี่ยนะครับรสชาติมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าซอสของ บี เค ซี เนี่ยนะครับผมมันจะออกหวานๆท่านผู้ชมเด็ดส่วนซอสไข่เจียวนะครับผมเข้มข้นรสเด็ดเผ็ดน้อยท่านผู้ชมผมบอกเลยตัวนี้ตัวแบกนะมีการทดสอบนะครับผมกับกลุ่มตัวอย่างนะครับผมสี่ร้อยท่านนะครับเอาไปเทียบกับซอสอื่นๆที่ดังๆในประเทศไทยนะครับปรากฏว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบ บี เค ซี ครับท่านผู้ชม มีอะไรอีกมีซอสกระทะร้อนครับผมไอซอสกระทะร้อนเนี่ยเป็นซอสศรีราชาตัวซอสกระทะร้อนเนี่ยนะครับออกไปแนวจัดจ้านเลยเหมาะกับพวกเมนูกระทะร้อนพวกของทอดของย่างเนี่ยนะครับผมใช้กินด้วยกันได้ด้วยนะฮะและยังมีซอสไส้กรอกนะครับผมซอสจิ้มแจ่วนะครับผมแล้วก็ซอสโอปป้าท่านผู้ชมหาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมฟู้ดแลนด์ทุกสาขาท่านผู้ชมสยามพารากอนนะครับผมเอ็มควอเทียเดอะมอลล์โลตัสส่วนช่องทางออนไลน์นะครับผมใน Shopee นะครับ Lazada มีขายนะราคาก็แสนจะถูกท่านผู้ชมมีสองขนาดมีขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับผมกับสองร้อยแปดสิบกรัมแบบหลอดแบบนี้นะครับหกสิบสองบาทนะครับสองร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับผมอร่อยมากท่านผู้ชมขออีกคำหนึ่งเดี๋ยวไปสุ่มลูกซองควงละ อยากให้เธอลอง มาเขาเต็มกัน เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด Black and Gold และตัวนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดบวกอัตราการยิงสองและระยะบวกอีกหนึ่งนะครับผมความเร็วในการ reload เนี่ยลดลงนิดนึงกูโดนอีกแล้ว มาในรูปแบบเม็ดก๋วยจี้ท่านผู้ชมสี่เม็ดเนี่ยนะครับผมเราจะได้เป็น ice wall นะครับ ice wall เป็นรูปเหมือนเป็นรูปหัวกะโหลกส่วนห้าเม็ดเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณต้องมีนะคุณต้องเอานะคุณผู้ชมนะรออะไรกันอยู่ โอ้ย หมดกันเท่าไหร่สวย ว้าว เงาเงาฮะเงาเงา นอกจากนี้มีไม้เม็ดบอลนี่ไงเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยไม้เม็ดบอล กดสองทีมาสองเม็ดเผื่อหมดไม่ถึงพันนะเนี่ย คนมันมีความหวัง อืมกูเริ่มเห็นเงามาแล้ว ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ เอานะเริ่มซุนนะเริ่มซุนกูนะ เออ โอ้ยชักแย่เว้ยเฮ้ยสงสัยต้องใช้บัฟหมอนซอส บี เค ซี ฮะ อืมแปลกๆนะ เออ มาหน่อย ผมว่าเก็บหมอนดีกว่าฮะ โอ้ยแค่เม็ดที่สามแม่งพวกกันเหรอเฮ้ย เกินไปเปล่าเออ มึงจะมาล็อกตั้งแต่เม็ดที่สามมันไม่ได้ จี เอ็ม เกินไป มาแล้วสามเม็ดท่านผู้ชม โอ้ยังยังโอ้ยนิดเดียวเอง เลยกูหน่อยก็ไม่ไล่ ผมว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นท่านผู้ชมนี่ผมพูดแบบจากใจจริงอะนะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห แม่งเอ้ย อีกสองเม็ดเองเพื่อนนั่นเหรอ โอ้โห โอ้โห แม่งกระเป๋ากูเต็มมาคิดดูโอ้โห ทำไมเหงื่อมันเริ่มมาวะงงเหมือนกัน เออเออมาก่อนไอ้วอ โอ้โห ไอ้กลิ่นไข่เจียวนี่ก็ยั่วจริง คุณไปโดนกันนะซอสเนี่ยดีผมจะบอกคุณให้นะ อร่อยว่ มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย อ้า กว่าจะมาเหลือเชื่อโอ้โหไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่ท่านผู้ชมลองดูในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวมีคนสรุปให้ฮะมีน้องๆน่ารักคอยสรุปเพชรให้นะครับผมเลื่อนไปดูฮะแล้วก็ประกอบการตัดสินใจเห็นแบบนี้แล้วยังจะอยากได้กันอยู่ไหมนะ <laughs> อืม ไม่กดจีมา ไอ้วอไอ้วอไม่สวยจัดอะ สามสองหนึ่ง หน้าปกฮะ ผมถามจริงเหรอคุณไม่ใส่คุณทนไหวเหรอถ้าคุณมีแบบผมอะนี่นะอุ๊ยแต่ลายมันสวยอยู่นะท่านผู้ชมอ๋อเป็นไวกิ้งนะท่านผู้ชมฮะไอวอไอวอเอาไอวอก่อนไอวอไม่สวยผมชอบลายมากนะครับ ชอบอะลายสวยทำใจลำบากจริงๆลายปืนมันเยอะไปหมดเลย รออะไร ไปกันเลยพวก ระหว่างรอ เอาอิ่มมาเอาอิ่มมา มา feel แข่ง feel แข่งยายาอีนางเจอกันวัยรุ่น หมดกระดูกตัวหนึ่ง อุ้ยเข้าหัวเกินนะเกินนะปิม เฮ้ยปิมนี่จะไม่ให้เด็กเล่นเลยเหรอ เฮ้ยมาสวนมาสวนมาสวนเจ็บมาสวนเจ็บ เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ่ะเฮ้ยเกินไปคุณหมอคุณหมอ ไปไปโอ้โหโอ้โหมันเกินไปโอ้โห กูปั๊มยาอยู่
First blood.
มันเกินไปเปล่า เพื่อนเอาให้ว่ะ โอ้โดนโดนโดนล่วงเอาเอายืนอะไรกันนะอ๋ออ๋อโอเคกระตุกเล็กน้อยอะ
Double kill.
เอ้ย
Double kill.
ได้ป่ะ ไปมันไม่น็อกได้ยังไงวะ
Triple kill.
เวละ สองหนึ่งครับ คนนี้เน็ตน่าจะไม่ค่อยดีปะ หมายถึงฝั่งเราอะนะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเอาแม่งไปกดอีโมใส่เขาแม่งนิสัยไม่ดีน่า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 โดนโดนน่า อ่ะทีนี้เขาแค้นกูทั้งตี้เลย แม่งจะพากูซวยไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะถามหน่อยดิ เฮ้ยนายนายไปกดอีโมใส่เขาทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาก็มากดอีโมใส่พวกเราหรอกนิสัยไม่ดีอืมอืมอืมต้องสั่งสอนในพวกนี้อย่าไปกดอีโมใส่ใครนะผู้ชมพากูซวยไปด้วยวิ่งกากากอยู่
ปิม
พี่ปิม
เอาเอาใจเย็นน้องตั้งใจเล่นเกมของน้อง
พี่ปิมครับ
ว่าไงครับตั้งใจเล่นน้องตั้งใจเล่นพี่แพ้ไม่ได้พี่ถ่ายคลิปน้อง
พิมพ์ตัวจริงด้วยเนี่ย พี่ปิม
อะไรเรียกทำไม
ปิมหนูติดตามพี่มานานแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากครับผมน้องเอาก่อนน้องเราโดนซุน
ใช่ ก็ตื่นเต้นเล
First blood.
ย
พี่
น้อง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 
พี่หนูดีใจมากที่ได้เจอกับพี่
สองสองเออน้องตั้งใจเล่นก่อนอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวพี่เอาให้
อยากได้ท่าปักธง
พี่ยังไม่มีเลยน้อง
โอ๊ย
พี่ยังไม่มีเลยลูกท้าปักธงอะลูกพี่เอาจากไหนให้หนูอะลูกเอ้ยวินี่จะแล้วจะแล้ว
Triple kill.
เป็นไงพี่เอาให้น้องเชื่อใจพี่ จะไม่ผิดหวัง นี่เอ็งมาดูลูกซองใหม่พี่เป็นไงเฟี้ยวไหมน้องสาวๆเห็นก็กรี๊ดนะครับ
พี่ พี่ปิมหนูก็เห็นแล้วมันเข้ามาใหม่
เป็นไงเท่ไหมลูก
แต่มันใช้กี่เพชรอ่ะ
โอ้น่าจะหลายพันอยู่ลูกเติมไม่ไหวบอกพี่พี่เติมให้อย่าหรอ ช่วยดูช่วยดูมาทางไหน อุ้ยอุ้ยบุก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  น้องหนึ่ง
First blood.
สอง บุกครับผมผมจะไปเอาซองควงอัดหน้ามัน มึงห้าหัวฮะเกมแรกมึงยิงหัว
พี่ปิมไม่ใช่ไปเอาหัวโมงแบบเมื่อวานนะ
เฮ้ยไม่มองไม่มองไอ้หนูอย่าพูดดีๆอย่าพูดแทงใจดำลูก ไอ้ไงลูกซองใหม่
Double kill.
บ้านพี่ปิ
นี่ถ้าไม่ซองใหม่ยิง
Triple
มอยู่ที่ไหน
ไม่โดนนะเมื่อกี้
kill.
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเกินเปล่าวะเมื่อกี้ยิงหัวนะแต่เกมไม่ลากขึ้นเมื่อกี้คือ ยิงหัวนะ ไอ้นมไอ้นมชื่ออะไรลูกผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
บ้านพี่ ผู้ชาย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซัน
น้องซันอายุเท่าไหร่ลูก
หก
ฮะหนูกี่ขวบนะลูก
หกขวบแล้ว
หกขวบแล้วหนูไม่นอนเหรอลูกหกโมงเช้าเลยหนูเพิ่งตื่น
ไม่ตอนตื่นตื่นเช้าอยู่แล้ว
อ๋อน้องซันเพิ่งตื่นเหรอครับ
ใช่
ปกติเล่น Free Fire บ่อยไหมครับ
บ่อยมากแล้ว
หรอ add เพื่อนพี่แม่เอาไว้เล่นด้วยกันเหรอปะ
แต่น้องก็เชิญใครไม่เป็นเลย
อ๋อเดี๋ยวพี่ชวนให้
เจอตอนนี้เลยใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ตั้งใจเล่นพี่ฟิวแข่งอยู่
First blood.
ข้างหน้าข้างหน้าครับแล้วผมอ้อมอ้อมนอกวง อ้า วิ่งมามองอะ เอาก่อนลูกเอาก่อนทันเอาก่อนลูก อาละมงกันหมดฮะ Help me Help me น้องปื้ม Help me
พี่กินอยู่บ้านไหน
Double kill.
อ่ะ
อยู่บ้านไหนคืออะไรครับ
อยู่บ้านที่ชื่ออะไร
อยู่บ้านที่ชื่ออะไรเออหนูถามงงหรือพี่โง่ลูก มันต้องตามพี่มานะพี่ไม่มง ว้าว บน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 เต็มเลยบนเต็มเลยบนโคตรเยอะบนเยอะจัด
First blood.
โอ้โหระยะนี้ยิงโดนด้วยนะผู้ชมดูดิ
ไม่ก็พี่ก็เติมไอวอลให้น้องก็ได้
ลูกซองแม่งโคตรไกลอ่ะ
พี่ก็เติม พี่ก็เติม skin ice wall ให้น้องก็ได้
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นนะลูกนะใจเย็นนะลูกนะ
Double kill.
ได้อยู่ได้อยู่ต้องรอเขาลงมาลูกอ่าต้องรอเขาลงมาเนี่ยเนี่ยเขาลงมาแล้ว เรียบร้อยว้าว
Triple kill.
เจอดัก เฮ้ยมันอยู่ไหนอะตัวท้ายอะพี่มันอยู่แถวนี้นี่ไงเรียบร้อยจมวงตายว้ายน่าสงสารนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะเก็บของซะเลยเป็น double ซองควงฮะ ตอนนี้พี่จบเกมแล้วป่ะพี่สามารถจบเกมได้เลยนะเพราะว่าพี่เก่งมากเชื่อไหมเชื่อพี่ไหม
เชื่อ
อ่าดีเชื่อก็ดีลูกพี่ไม่ค่อยเชื่อในตัวเองเลย
ใช่พี่ก็
อุ้ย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 ระวัง
First blood.
เฮ้ยไหนวะ ได้อยู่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 เพื่อนๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้โหเสียโคโน่ไปแล้วด้วยเฮ้ยมีตัวหนึ่งกำลังเข้ามา
พี่ใช้ น้องแต่ น้องรู้ว่าพี่ใช้คอมเล่น
ใช่ครับใช่ครับพี่ใช้คอมเล่นครับพี่เล่นในมือถือไม่เป็นอ๋อวิ่งมาอย่างนี้ก็
แต่น้องเล่นในมือ
โอ้โหดูระยะท่านผู้ชมดู โอ้โหดูระยะดูระยะยิงมันลูกซองใหม่แม่งระยะไม่โคตรไกลท่านผู้ชม
Double kill. Double kill.
ยิงน้องก็ยิงแตกเป็นคนเป็นไอ้ตัวนี้
น้องแป๊บนึงลูกพี่แอ๊กอยู่ หกขวบ ทำไมหนูยังไม่นอนลูก พี่กดไปสิบสองตัวหนูว่าไงอ่ะและ เอ็ม วี พี ไปเลยแบกน้องๆหนูชื่อในเกมอะไรนะลูกที่คุยกับพี่เนี่ยฮัลโหลจิบหายแล้วแล้วน้องน้องมันชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ผมว่าคุยไปทั่ว เป็นไงสองควงไหมคุณต้องโดนนะคุณไม่โดนไม่ได้นะผมจะบอกแล้วฝากด้วยนะครับผมกับซอส บี เค ซี ท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะมีหกรสชาตินะครับที่ผมกินอยู่เนี่ยซอสไข่เจียวนะครับเป็นซอสพริก ที่เด็ดอยากให้โดนกันนะตอนนี้เนี่ยนะครับผมซอส บี เค ซี นะครับเขามีกิจกรรมด้วยนะเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมซื้อซอส บี เค ซี รสชาติไหนก็ได้นะครับที่ห้างโลตัสถ่ายรูปใบเสร็จนะครับผมส่งเข้าไลน์ บี เค ซี นี่ผมเด้งให้แค่นี้มีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วบาร์บีคอนอย่าพลาด ขออีกคำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่ง ขอคำหนึ่งจากท่านผู้ชมได้ปะคำว่ารักเหลือเชื่อไอ้ปิม เน้นเน้น ก็ไม่โดนกันนะวันนี้ขอบคุณมากครับผมถ้าท่านชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งเจอกันฮะ